โรงเรียนดอนจานวิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาทุกท่าน โรงเรียนดอนจานวิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน นายเกรียงศักดิ์ดอนไพร และรองผู้อำนวยการโรงเรียน นายโกศลศรีสัง มีบุคลากรทั้งสิ้น 35 คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 519 คน โรงเรียนดอนจานวิทยาคม มีผลการดำเนินงานของสถานศึกษาดังนี้ โรงเรียนดอนจานวิทยาคมได้เข้าร่วมโครงการ1อำเภอ1โรงเรียนคุณภาพ และเตรียมรับการประเมินเข้าสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School การพัฒนาการอ่านคล่อง เขียนคล่อง ได้มีการสอบคัดกรองการอ่าน การเขียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่1 ถึง 6 ภาคเรียนละ1ครั้ง จัดการเรียนการสอนเชิงรุกในทุกรายวิชา คุณครูทุกคนมีประเด็นท้าทายในแบบข้อตกลงในการพัฒนางาน เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการบริหารจัดการ และเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนการสอน เช่น การจัดเก็บข้อมูลผ่านช่องทางออนไลน์ ผ่านระบบของ Google ห้องสมุดออนไลน์ เทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆ เป็นต้น การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ONES มีการจัดสอนเสริมให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนทวิศึกษา ร่วมกับวิทยาลัยการอาชีพกาฬสินธุ์ การจัดการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ มีการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การจัดกิจกรรมวันคริสต์มาส เพื่อส่งเสริมการใช้ภาษาต่างประเทศ ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีน และนำนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันทักษะทางภาษาภายนอกสถานศึกษา การนิเทศตามจุดเน้นและนโยบายของสพฐ.และกระทรวงศึกษาธิการ สถานศึกษาได้ดำเนินการปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา สู่การปฏิบัติเพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ในสังคมร่วมสมัยภายในสถานศึกษา โดยการปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ครอบคลุมและสอดคล้องกับประวัติศาสตร์ชาติ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตยในสังคมร่วมสมัย โรงเรียนได้สนับสนุนให้ครูผู้สอนออกแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน ส่งเสริมให้มีบรรยากาศการเรียนรู้ที่ปลอดภัย จัดให้มีการนิเทศการสอนของครูผู้สอนทุกคน สถานศึกษาได้ส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต กำหนดนโยบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับการส่งเสริมการอ่านในโรงเรียน จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการอ่าน และให้รางวัลและยกย่องผู้เรียนในกิจกรรมวันสุนทรภู่พัฒนาความสามารถด้านการอ่านตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมอย่างต่อเนื่อง จัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนที่ส่งเสริมและสนับสนุนการทำความดี นำแนวคิดการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมและจิตอาสา มาบูรณาการในหลักสูตรการเรียนการสอน จัดกิจกรรมที่เน้นการพัฒนาทักษะการเป็นผู้นำ เช่น การเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี การฝึกทักษะการพูดในที่สาธารณะ การเป็นหัวหน้ากลุ่มหรือผู้ช่วยครูในกิจกรรม หัวหน้าห้อง ประธานผู้เรียนและสภาผู้เรียน สถานศึกษาได้บริหารจัดการและวิธีการในการให้เด็กเกิดการเรียนรู้และพัฒนาการตามความต้องการจำเป็นอย่างเหมาะสมเป็นรายบุคคล ครูที่ปรึกษาดำเนินการโครงการเยี่ยมบ้านผู้เรียน การคัดกรองผู้เรียนเป็นรายบุคคล การจัดทำแผนการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP ค้นหาเด็กที่มีความต้องการพิเศษ แต่เมื่อคัดกรองแล้วพบว่า โรงเรียนดอนจานวิทยาคมไม่พบเด็กที่มีความต้องการพิเศษ สถานศึกษาได้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพผู้เรียนตามพหุปัญญา ส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนในการเข้าร่วมการแข่งขันและกิจกรรมที่จัดโดยหน่วยงานภายนอก สถานศึกษาดำเนินการสร้างความปลอดภัยในโรงเรียนเพื่อเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับสังคม ดำเนินการประเมินความเสี่ยงด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา การจัดการความปลอดภัยในห้องเรียนและบริเวณรอบๆโรงเรียน ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพของโรงเรียน เพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ ดำเนินการการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับยาเสพติดและจราจร การจัดทำแผนฉุกเฉินและการฝึกซ้อมในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน จัดเวรประจำวันครูบริเวณหน้าประตูโรงเรียนตอนเช้าและหลังเลิกเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อดูแลความปลอดภัยภายในบริเวณโรงเรียน สถานศึกษาได้พัฒนาระบบการป้องกัน การเฝ้าระวัง และการดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ตามความต้องการจำเป็นรายบุคคลเพื่อไม่ให้หลุดจากระบบการศึกษา สถานศึกษาได้ร่วมกับครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในการกำหนดวิสัยทัศน์ สร้างแผนกลยุทธ์ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์และเป้าหมายขององค์กร การจัดการเรียนการสอนตามพระบรมราโชบายด้านการส่งเสริมอาชีพและการมีงานทำ การเสริมทักษะอาชีพในหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีขั้นตอนการจัดทำหลักสูตรดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 สำรวจและวิเคราะห์งานอาชีพที่นักเรียนสนใจ ขั้นตอนที่ 2 ประสานความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ขั้นตอนที่ 3 นำไปใช้เป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรสถานศึกษา ขั้นตอนที่ 4 กำหนดเนื้อหาสาระ และแนวทางการวัดและประเมินผลกำหนดเนื้อหาสาระภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติ แนวทางเสริมทักษะอาชีพในหลักสูตรสถานศึกษา สถานศึกษามีการสอนเสริมทักษะอาชีพทั้งในรายวิชาพื้นฐาน และการเสริมสร้างทักษะอาชีพในรายวิชาเพิ่มเติม โดยในรายวิชาเพิ่มเติม จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมอาชีพหลากหลายให้นักเรียนเลือกเรียนตามความสนใจ Shopping Course และจัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมอาชีพให้เรียนต่อเนื่องเป็นชุดรายวิชา Block Course การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษาอย่างยั่งยืน โรงเรียนดอนจานวิทยาคมมีการจัดระบบการบริหารจัดการภายในสถานศึกษา ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่เอื้อต่อการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา ครูผู้สอนในสาระต่างๆ เขียนแผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงเข้าตามสาระที่ตนเองสอน ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน วิญญูสังคเมวสันติ ผู้รู้ย่อมอยู่ในสังคมได้ดี การบรรลุเป้าหมายดังกล่าว ครูเป็นบุคลากรที่สำคัญในการถ่ายทอดความรู้และปลูกฝังหลักการคิดต่างๆ ให้แก่เด็กนักเรียน โรงเรียนดอนจานวิทยาคมจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษา โดยใช้การบูรณาการเข้ากับการเรียนการสอนในรายวิชาสุขศึกษา ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแนะแนวผ่านกระบวนการต่างๆ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาและเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในด้านอาชีพ การศึกษา และการพัฒนาตนเอง การบริหารงาน 4 ฝ่าย โรงเรียนดอนจานวิทยาคม ได้แบ่งการบริหารงานออกเป็น 4 กลุ่มงาน ดังนี้ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป จุดเด่นของโรงเรียนที่สามารถเป็น Best Practice ได้แก่ โครงการ เด็กดอนสุขภาพดีด้วย 4 อ อที่ 1 ออกกำลังกาย อที่ 2 อ้วนไม่เอา อที่ 3 อยน้อยในโรงเรียน และอที่ 4 อ องค์ความรู้ ผลสำเร็จของงานได้แก่ รางวัลคุณภาพพิเศษแห่งสพฐโอเบกสเปเชียล ระดับ 3 ดาว ปีการศึกษา 2566 ด้านทักษะทางกีฬาและสุขภาวะของผู้เรียน ประเภทกีฬาอื่น ๆ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ และสุดท้ายนี้ โรงเรียนดอนจานวิทยาคม ขอขอบคุณคณะกรรมการนิเทศ ติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ค่ะ